สวัสดีครับมาอยู่กับ putter zaa แนะนำ rubik อีกเช่นเคยนะผมก็มีแผนที่ว่าจะไปแก้2x2x3 คิวบอยต่อ แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปเปียโนด้วยนะครับ หลังจากหายไปกับเปียโนนานมาก เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ แล้วก็ข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็คือเมกามิงกับเจ้าคิวโบมิงหรือว่าไอวี่คิวผมแก้ได้แล้วผมไป search YouTube มาได้แล้วครับ ก็คือ rubik ที่ง่ายที่สุดแล้วมันก็บอกเรื่อง Ivy Cube ของทีมาด้วย แต่จริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่ของทีนะครับ มันเป็นของโมยู มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแก้ floppy rubiks cube กันเลยนะครับ ตามชื่อคลิป เราก็จะมาเริ่มกัน อุ้ยใช่แล้ว ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับว่าอันนี้มันไม่ได้สี่เหลี่ยมครับ ให้มันอยู่ด้านนี้ก่อนครับ แล้วเราก็ใช้สูตร
หนูอยู่ตรงนู้นสิ
เราต้องใช้สูตรนะครับ
นู้น
ก็คือ R U R prime รู้จัก R U R prime กันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนเรื่องนั้นด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น R ครับ U D แล้วก็ L L มาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะขึ้นด้านนี้ครับ ด้านนี้คือ L F B ร่อง F B มันจะเป็นเกี่ยวกับ rubik พวกนี้ R ครับ U L L prime U prime R prime D D prime F F prime B B prime แค่นี้นะครับ มา จำส่วนนั้นได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยว แอปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมช่วยทีหนึ่ง R U R prime ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำ H พวกนี้ครับ ให้สีตรงกันนะครับ เขียวน้ำเงินได้แล้ว นี่เหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาเลยครับ ผมช้านิดนึงนะครับ rubik ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้ว easy มากเลยนะครับ หมุนแบบนี้นะครับ แค่กรณีอันนี้มันเป็นสีดำหรือว่าสีตรงข้ามหรือสีส้มเท่านั้นนะครับ หมุน ชิ้นพวกนี้หมุนไม่ได้ครับ มันจะตรงกันอยู่ตลอด ยกเว้นแค่ว่าอยู่ขั้นตอน H ทำอีกด้านหนึ่งครับ เสร็จแล้วครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ